ครับอาจารย์มาเราส่งสัญญาณกันสักก่อนนะครับลงลูกกันเลยดีกว่านะครับโอ้ ลงจุดกันพอดีนะครับคุณพี่ของเราไปทำอะไรมาถึงได้เปิดในเมื่อแถวนี้ครับน้ำตาต้องเลือดชูวงใส่คนเช่นเดียวกันนะครับเราไปเรามาดูสาวๆและสาวๆยิ้มครับยิ้มเยี่ยมเลยครับคุณพี่ของเราเริ่มไปเริ่มมานะครับช้างแกตึงขึ้นตึงขึ้นเอาละครับนี่ครับขอพรก่อนดีกว่าครับ หลังจากนี้ครับให้เพื่อนร่วมทีมมาดูอาการกันต่อนะครับน้องมาจุรีนะครับเพิ่งจบแพทยศาสตร์มาโดยตรงนะครับเชือกนี้ครับเอาละครับมาเจอคุณพี่ของเราครับนี่ครับจับตัวกันกันซะก่อนเลยครับลงลูกต่อลูกเบาครับไม่นุ่นนะครับขอข้ามเท้าหน้ามาก่อนครับเท้าหลังยังไงโว้
ดีนะ ช้างรอดไอ้
หรือเปล่าครับ เอาละครับคุณพี่ของเราไม่มีปัญหานะครับ มาเจอสาวสวยของเราครับนี่ครับ จับตัวกันเช่นเดียวกันนะครับข้ามเท้าหน้าไปก่อนครับเท้าหลังยังไงครับโค้งหรือเปล่าครับ
เป็นสิริมงคลไง
นี่ครับสาวสวยของเราไม่มีปัญหานะครับโอเค มาดามก่อนนะครับถามความรู้สึกกันสักก่อนนะครับ มาดาม you okay?
Very much.
Very good.
I had a free Thai massage.
นี่ moment moment สวัสดีครับเป็นไงครับช้างต้องดูนิ่มไหมครับ ตลกดีครับชักเสียวอีกรอบไหวไหมครับ ไม่ไหวนะครับอ่ะมีรางวัลมอบให้หนึ่งรายการนะครับ We have nothing for you ครับขอเสียงปรบมือกับ้
เย จับมือเย
สาวสวยกับหนุ่มหล่อของเรานะครับ Thank you นะครับ Thank you ขอบคุณมากนะครับ
้